สวัสดีครับ อีกมือหนึ่งนะครับ มือนี้เราอยู่ที่บ้านซอกนะฮะบ้านซอก ก็กำลังจะไปไห้ไปหน้านะครับ ของเจ้าของเฮือน ของพี่น้องของสาวขมวนเมืองลาวนะครับ บ้านซอกนะฮะอยู่ตั้งอยู่ในแขวงสะหวันนะเขต น่าจะเป็นเมือง ไกสอนพรหมวิหารนะ นครไกสอนพรหมวิหาร อุ้ย มีแต่ขี้ตม ฝนก็ตั้งเขาที่จะตกลงมานะฮะเฮาอ้อมบริเวณข้างวัด มื้อนี้เฮามากับน้องๆด้านหลังครับ สาวแก้วตาครับสาวแก้วตา สาวยมราช สาวเมืองยมราช มาน้ำเฮานี่ฮะ มาเฮามีสาวยมราชมาสองคน โอ้ โผล่มาด้านหลังวัดครับด้านหลังวัด หลังวัดเขาไปไสล่ะ เขาเลี้ยวนี่บ่ อุ้ยมีธงนาครับอย่าง ยิ่งใหญ่เลย นะฮะอันนี้น่าจะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ฮะเลี้ยงไก่ บ่อนเลี้ยงไก่นะฮะ สายมือนี่เป็นต้นอย่างนี้ต้นมะพร้าวบ่คือสูงฮะ ต้นมะพร้าวแบบ ต้นมะพร้าวสูงฮะ ต้นมะพร้าวขายาว ต้นมะพร้าวสูง บ้านซอกนะครับอันนี้บ้านซอกก็คือเป็นหมู่บ้านที่ อยู่ระหว่างทางที่จะมุ่งหน้าไปจำปาสักนะฮะโอ้โหทงหน้าไหมทงหน้าแล้วก็มีเทียงหน้า โอ้ฮอดแล้วบ่โอ้ฮอดเหรอมองนี่บ่ โอ้ฮอดแล้วฮอดหน้าแล้วโอ้หน้าเราก็อยู่แคมถนนเลยเนาะ โอ้บ่ไกลบ่ไกล อยู่นี่ก็ฮอดเลย โอ้ฮอดแล้ว เอาผู้ใดนี่ สบายดีสวัสดียามมื้อเช้า Good morning Good morning สาวขมลเมืองลาวเอาแล้วเข้าไปวะ เอาเข้าไปไปไปเอาเข้าไปเจ้าขี้เข้าไปก่อน สบายดีนะอันนี้ประธานบริษัทนี่นี่นี่สบายดีอันนี้เจ้าของเจ้าของไฮนาเด้อ เอาขออนุญาตเด้โอ้มีฮอนลำโพงมาเด้ <laughs> โอ้มีฮอนลำโพงมาเด้
เด็กครับพอ
เอาเอาพอบ่นี่สบายดีพอสบายดีสบายดีโอ้อันนี้ประธานบริษัท
เจ้าเจ้าเจ้า
ประธานบริษัทไฮนาโอ้คักแท้ ฮอดใสฮอดมองหัวอันนี่บ่
แม่น
หืม
เงียบลงไปลุมอีก
ไปลุมมีก็มีเนาะโอเคเราจะได้ไปเลาะไปอย่างพุ่นละต้นมะพร้าวบ่นะคือเอิ้นต้นมะพร้าวด้วยเนาะมันคือต้นสูงแท้ เนาะ
มันหลายปี
มันหลายปีเนาะ มาจากเธอละ
บ่เคยมาครั้งแรก <laughs> ครั้งแรกที่มา
บ่เคยมาเลยมาเธอแรกเลยบ่ ฮู้บ่ว่ามานี่เนี่ยอันที่โตแต่งหน้ามาใสๆจังซี่น่ะเละตุ้มเป๊ะมื้อนี้สิพางมงมงมหอย สิพางมหอยงมปูมื้อนี้น่ะ
แมนตี้
นี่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  <laughs> มันแต่งตัวมาเข้าป่านไปเที่ยวในเมืองเว้ยเดี๋ยวสิพาลุยดอกมื้อนี้เดี๋ยวก็เบิ่งโอกาสก่อน ใส่เบ็ดบ่ใส่เบ็ด
เลยนะให้นาง
ใส่เบ็ดเป็นบ่ใส่เบ็ดเป็นบ่ ใส่เบ็ดเนาะมื้อนี้เนาะ
คะแนน
คอนเทนต์
มีเบส
ใส่เบ็ด มีแหมีเบ็ดมีโอ้ยฝนคือตกเนาะบัดนี้นะ ธรรมศาสตร์ ดีหลายเลย เอาพร้อมแล้วบ่
พร้อมเลยได้นี่
อันนี้อันนี้สาวแก้วตามาแนะนำตัวดูเจ้ามาแต่เมืองยมราชแมันบ่ เจ้าเป็นสาวยมราชเห็นเพิ่นที่ยมราชส่วนมากก็สิเห็นเพิ่นที่ยมราชนั่นแหละ
มาอันสวรรณเขตก็ยังได้พอไอ้แขกอยู่เนาะ
เออมาอันนี้อยู่สวรรณเขตได้นี่บ่ได้อยู่คำมวนได้
แม่นก็ยังได้พอกันอยู่
เออ ก็ยังเพิ่นก็ขาลุยขาเลาะกันแหละเนาะส่วนมากมีมองใดแบบ
อืม
บ่าวลายๆนะไปแม่นบ่
แม่นแล้ว แม่นแล้วแม่นแล้วไปสนับสนุน
อันนี้ น้องน้องแก้วตาน้องแก้วตากะกะเป็นเออเนี่ยเนาะก็เป็นไทยหยัง
ไทยสกลนคร
ไทยสกลนคร
มุกดาหารนครพนม
มุกดาหารหลายคนหลายบ้อนเนาะ ร้อยเอ็ดก็เปลี่ยนด้วยเนาะ
<laughs>
ล่าสุดร้อยเอ็ดเออเป็นยังไงมีความรู้สึกเดินทางมาที่อันนี้คือเอิ้นว่าเมือง
เมืองซอกบ่บ้านซอก
อันนี้บ้านซอก
บ้านซอก
บ้านซอกนี้เป็นบ้านหนึ่งที่ตั้งอยู่ในแขวงสะหวันนะเขตเมืองนครไกรสอนพรหมวิหาร
อ๋อไกลซอก
ก็ออกจากนครไกรสอนก็ประมาณสิบกว่ากิโลนี่แหละนะฮะเห็นต้นมะพร้าวต้นมะพร้าวเลยนะฮะต้นมะพร้าวเออต้นมะพร้าวสูงๆว่าเป็นต้นมะพร้าวโบราณครับวะ
งามเนาะ อืม
ก็ได้กินมะกินอย่างอยู่อันนี้ก็เป็น
คือสิหลายปีเนาะ
ไฮนา
ก็ธรรมศาสตร์แห่งทุกคนเบิ่งไก่กานี่เต็มข้างทงนา
อืม อยาก อยากอยู่นี่บ่อยากอยู่นี่บ่
อยากอยู่อยู่
ดูทุนไปอยู่พุ่นไปนอนนั่งพุ่นเถียงนี่น้อยอยู่นะ
โอ้คักอยู่แล้วเนาะ
เออพาผู้บ่าวไปนอนนะพุ่นแล้วโอ้บรรยากาศดีตกแรงมากฝนตกลิ่นโอ้ย
เดี๋ยวเก็บเสียงอยู่บ่ เก็บเสียงอยู่
แหะไปลอดเออมันเอาดอเออมันเอาดอใส่เต็มสปีดเลยนะฮะตอนนี้ต้นกากำลังกำลังจะดีเลยเดี๋ยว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 สวงสวงอันนี้เด้อแก้วตาเด้อสวงเอ่อ
เอาดอก อืม
สวงเขาเกี่ยวเขานะเกี่ยวเขาอะ
มาเกี่ยวข้าวบ่เฮา
มาเกี่ยวเขานำเฮา
แหมมาเกี่ยวข้าว
เอามาเกี่ยวเขา
แล้วก็ขายข้าวเนาะเกี่ยวแล้วแล้วเนาะ
ขายข้าวเสร็จแล้วก็มือเอาเงินที่ขายละมือ <laughs> เอานี่แหละฮะ บรรยากาศนะครับภาพเบิ้งบรรยากาศท้องทุ่งหน้าเทียงหน้าน้อยนะฮะอยู่ที่บ้านซอกนะฮะบ้านซอกนี้น้องแก้วตานะฮะก็เป็นสาวยมราช ที่ผู้บ่าวยมราช <laughs> บอยังโสดยังโสดยังโสดอยู่ยังโสดอยู่ โสดแต่บ่ซิ่ง โสดอยู่ <laughs> ซิ่งพร้อมเอาซิ่งก็ได้ เดี๋ยวอยู่เพิ่งไปหันหน้ามานี่ก่อน สบายดีสบายดีสบายดีถ่ายก่อนตอนนี้เฮาอยู่ไซนี่
สบายดีทุกคน
หน้าผู้ใดหันหน้ามานี่ก่อน
หน้าของไอ้เคยของเรานี่
โอ้ยบ่อยากเห็นหลังก็จะบ่เออหน้าผู้ใดเอาบอกก่อนเลยหน้าผู้ใด
หน้าของไอ้เขย
หน้าของไอ้เขยนะอยู่บ้านหยังไงนี่
มันซอก
บ้านซอกเอ่อเอ่อเมืองหยัง
ฮะ
เมืองหยัง
ไอ้ไอ้เคยดีใจ
เนี่ยพูดนะบ่พูดนะบ่โอ้ยูทูบพูดอะ
เจ้าเมืองอย่างอะเมืองอย่างวะ
เมืองอันนี้นครไกรสอนเนาะนคร
พูดแต่
นครนครไกรสอนบ่ฮู้จักหยังเลยอันนี้นะ
สวรรค์เขต โอ้โหโอ้ยัง
โอ้ยตอนแรกก็บอกว่าเออเตรียมตัวเด้อเฮาสิมาจับปลาว่านแหแล้วก็งมหอยเบิ่งเพิ่นแต่งตัวมาพุ่นน่ะโอ้เพิ่นพอป่านไปเที่ยวในเมือง ฮะบ่เป็นหยังมื้อนี้เดี๋ยวพาเชิญไปนะพี่ดีกว่าป่ะ ก็เป็นก็เป็นช่วงนี้บรรยากาศดีเนาะ ก็เป็นช่วงบรรยากาศดีปะ
อากาศดีอยู่
บรรยากาศดีซ้ายมือต้นมะพริกต้นมะเพชรนั่นน่ะ
นี่คือต้นหมกเพชร
เออต้นมะเพชรนี่นี่นี่อันนี้บ่อยังนี่ฮู้จักปะ
โห
โบกควายอันนี้เนี่ยโบกควาย
แม่
<laughs> โบกเขาเรียกว่าโบกอืมโบกนะ
แต่เขาเจ้าบ้านตัวคุยเขาได้สัก
เขามันเลิกมันเลิกเลิกกายจากโบกก็เป็นน้ำซางซ้ำป่ะนี่
ไม่ใช่ค่ะ
เป็นน้ำซามซ้ำ เอ๊ะแต่ว่าต้นกาอยู่แถวนี้บ่ซ้ำแถวเฮือนเจ้าเนาะ
แม่เขาหักกระดำเขาตำเขาเจ้าดำซ้า
อืมต้นน้อยอ่ะ
หาหลับเลย
อยู่ต้นเฮือนเจ้านี่พอปานอันต้นอันโฮซิเคอร์ <laughs> ต้นย่างสูงเลยแม่นวะ
แม่นแม่น อืม
หอดใส่นอนี่เนาะเอาเข้าย้างไปจนสุดบรรยากาศดีหลายเลย
อ่าเขตนาเนาะปัจจัยสุดอยู่ที่เสานี่
เขตหน้าสุดแต่สุดมองนี้บ่
แม่นเสานะ
อ๋อ ถ้าช่วงหน้าน้ำนี้บ่น่าท่วมนะเพราะว่ามันเป็นสูงหน้าสูงอู้แถวนี้น่าจะมีหอยนะนี่ งมหอยฮะ
ไปไปมากๆก็คือแบบหน้าขันไดเนาะทุกคน
อืม หน้าเป็นขั้นใดมันจะสโลปลงมันจะสละมันจะดิ้งดิ้งดิ้งลงทางใต้นี่คือเป็น เอิ้นว่าเป็นเป็นมองต่ำนะฮะโอ้มีหอดไข่หอยเสื้อลีกับหลายโอ้หอยลายแท้
ป๋า
ใส่
ป๋าเมื่อกี้ไหลไปเลย ลอยไปเลยไม่เป็นไร
หอยเสื้อลีกับหลายหลาย นะฮะ โอ้ย กะสบายสบายครับมื้อนี้กะพา สักขมวงเมืองลาวนะครับกับน้องๆอีก สองถึงสามคนนะฮะมื้อนี้มาเบิ่งธรรมศาสตร์มาเบิ่งไฮเบิ่งหน้านะฮะ กะในช่วงของมรสุมฤดูฝนนะฮะเอเตเฮาการเดินทางมันกะไปใส่มาใส่ก็เจอแต่ฝนนะฮะเฮาก็เลย มาสัมผัสกับฝนซะเลยนะครับมาอยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่าสุดแล้วบ่ เอาคือบ่ ซื้อเพิ่มได้บ่นี่ ฮะซื้อเพิ่มอีเฮาก็จะได้
หรือว่าน่าจะเป็นหน้ากระจายอีเบิร์ด
หน้าใด
บอนนี้ น่าจะสุดสำนี้แหละ คิดว่า
สุดแล้วบ่ ทางพุ้นนี่ยังฮู้จักบ่ หานบังไฟเนี่ย เห็นบ่ปู้ ปู้
อ๋อ
ซื้อๆน่ะ หานบังไฟอันนั้นน่ะหานบังไฟ แสดงว่าทุ่งนาบ่อนนี้น่ะมันเป็นม่องเป็นแปลนนะเป็นม่องเป็นแปลนเอาไว้สำหรับเอ็ดไฮเอ็ดนาโดยเฉพาะมีต้นมะพร้าวต้นมะพร้าวเนี่ยนั่นน่ะ
แล้ว หลายหลาย
เออต้นมะพร้าวยังเป็นแบบสูงๆอ่ะแปลกอ่ะ ปกติเราก็เห็นแต่ต้นมะพร้าวเตี้ยๆอยู่นี่ต้นมะพร้าวสูงชลุดตูดหมึก สูงชลุดเลยพูดต้นมะพร้าวสามร้อยหกสิบองศาต้นมะพร้าวต้นมะพร้าวต้นมะพร้าวห้วยห้วยเบิ่งนี่ต้นมะพร้าวเบิดเลยตัวนี้
แม่มีแต่ดอกเขา
โอ้บ้านซอกนะต้นมะพร้าว เป็นถือว่าเป็นบ้านเก่าแก่นะฮะบ้านเก่าแก่เพราะว่ามีคนมาตั้ง ถ้าเห็นต้นมะพร้าวสูงๆนะแสดงว่าเป็นหมู่บ้านเก่าของชาวบ้านแถวนี้เขามาปลูกมะพร้าวเอาไว้แล้ววันนี้ต้นมันสูงขึ้นนับไปเลยข้อละปี
อ๋อ
สองสามข้อปีปีปีจักปีหกสิบปีฮอดอยู่ต้นแต่ละต้น แสดงว่าหมู่บ้านนี้เกิด เกือบร้อยปีละ ได้ยินเสียงน้ำนำ
น้ำมันไหลไหมเขาจะใส่โต้ง
เออ ใส่โต้งไงวะยามยามได้ปะ
ใส่โต้ง
ยามยามโอ้
ลักปลาเจ้า <laughs> มามาหน้าเขาเถื่อเดียวลักปลาเขานะทุกคน
ฮะ โอ้ยามเบิ่งก็ได้ดอกกูเปลี่ยนอย่างดอกเสียมาเอาจับดูเอาสิยามเบิ่งเนี่ย
อ้าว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 
โอ้ยแต่งสวยมากแล้วก็บ่อยากลุย
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาบ่ได้คิดนะนึกว่าสิมาเบิกแต่หน้าแล้วก็ควงแห่จังหน่อยจากใด
อืมเดี๋ยวเด้อ
บ่คิดว่าสิมาเก็บหอยพร้อม <laughs> ก็เลย
ลุยให้เบิ่งโต้งไปไหนก็ยากเลย <laughs> ทางในยังเป็นงูเลยกันว่าย
เป็นงูเลยจับมือเลยมือต้มซัวเห็นบ่
โต้งนี่หลีว่ะ
มีคนลักปลา
ยามยามเบิ่งซื้อ
มีคนลักปลา
ยามเบิ่งซื้อ โอ้ย
มีคนลักปลาด้วยพี่น้องเอาตำรวจมาจับด่วน
ละ โอ้ยวิตามินแท้ โอ้ย
บ่เป็นโต่ง
โมเมนต์โต้งต้นนี่ มันกระสอบ โอ้ยกระสอบห้องน้ำเพิ่นเลยว่าโต้ง โอ้ยเขาเขาก็เรียกว่าโต้งเนี่ยเบิ้งนี่มันเป็นกระสอบที่เขาเอาว่างแล้วก็ให้น้ำไหลลงไปนี่
อ๋อ อ๋ออ๋อ
มันสิโต้งสิเต้งที่เลยเดี๋ยวนี้นะโอ้ย อ๋อยางอีกคนนะ
เฮาเฮามีหู
มันยางไปได้กับยางไป
ไป ไปหาลักยามโต้งก่อนทุกคน
ต้นโบเมนตู้ โต๊ะเฮา ขอซับ <laughs> เอานี่แบบทงหน้านะฮะกับมุ้ยยาง <laughs> พากันยางเล่นเบิ้งทงหน้าเดี๋ยวไปเบิ้งเทียง
เปลี่ยนบรรยากาศนะทุกคน
เออมีคนอยู่
บอกมีมันเป็น
คือมีอย่างปิวๆบอกไปไป
อันนั้นเพื่อง
ไปไปไป
แล้วเขาว่าไปรักเพื่องเจ้าแกงกล้วย
เดี๋ยวมาแล้วกะ ยางไปเบิ้ง
แค่นี้ก็คือบรรยากาศดีดี
โคตรดีเลย บรรยากาศดีถ้าเกิดว่ามีแดดนี่ฝันที่เราสิเอามาย่างสินะ <laughs> เออ มันบ่มีแดดเฮาก็เลยพากันย่างออกมาเลาะเบิ่งนะครับ เข้ามาจากมือละมาจากสวรรค์มอสวรรค์
สาม
มือนี้มือที่สามบ่
สอง มื้อนี้มือเป็นมื้อที่สามแล้วทุกคน
หนึ่งสองมือนี้มือที่สามละ สามมือก้าวว่าสิอยู่จากมือกับบ่ฮู้กันเนาะ ก็เงินเบิดกับมือ <laughs> อันนี้เดี๋ยวแม่นโต้งอยู่บ่ดิ
อืมกระบัง
กระบังบอกจังไหนนี่
กระบังมันจะมีป่า
เขาเขา
แต่ว่ากระเจ้าน่าจะใส่ให้มัน
อืม
มันสไตล์เกี่ยวกับคือท่อ แต่บ่มีท่อก็เลยเอากระบังให้ <laughs> คิดว่าเขาคิดว่านะ
โอ้เอากระบังเอ็ด คือว่ามันสิดักป่าบ่ได้ดอก เฮ้ย ไปย่างไปอีกจังหน่อย ย่างไปว่องกระท่อมพุ่นล่ะ เคยเห็นบ่กระท่อม
เคยอยู่ค่ะ
เคยเห็นนะกระท่อมเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ก็หาเบิ่งได้ยากแล้วกระท่อมแบบ โบราณโบราณนะฮะคลาสสิกคลาสสิกแต่อยู่แถวนี้ก็ยังถือว่า ดินชุ่มนะครับน้ำดีดินชุ่มน้ำดีนะฮะ ก็อยู่ในดินแดนแห่งนี้นะครับฝนตกตลอดเลยแล้วก็ในช่วงหน้าฝนนะฮะแล้วก็มีดิน ที่มีความชุ่มฉ่ำของน้ำนะฮะป่าได้น้ำกระหลาย
ปลาเต็มเลยพวกนี้
ใส่
นี่ลอยวันวันเลย
โอ้ปลาซิวน้อย
นี่ ปลาซิวเต็มเลยทุกคน
ปลาซิว อันนี้เสี้ยนเสี้ยนปลาน้อย เพื่อนน่ะมากมากปลาน้อยจับปลาน้อยนี่ ปลาใหญ่นี่บ่ค่อยบ่ค่อยได้เนาะ ลุดลุยไปเบิดเลย ไปมานี่ก่อน ย่างไปฮอดนี่นี่นี่เทียงหน้านี่มีผู้ใดอยู่นี่ นี่ฮะเทียงหน้าน้อย เทียงหน้าน้อยค่อยนั่ง บ่มีไผเลยเนาะ โอ้ทางคุณก็มีคนอยู่ ทางนู้นก็มีคนอยู่ทางพี่ก็มีเฮือนคน ย่างเข้ามากับเฮือนคน ต้นต้นกาแบบน้อยๆเนาะ ต้นกาเขาแบบน้อยๆเนาะ อืม เอา พับพับพามาลำบากอีกแล้วบ่
<laughs>
ฮะ
ขี้ตม
พับพับเพิ่นบ่ได้เตรียมตัวมาเด้
ติดละ บ่ฮู้ว่าสิ อ่า
บ่ฮู้ว่าสิได้มาลุยเห็นบ่บ่ฮู้สิว่าได้มานั่งชิวๆโอ้ยเสียบเอาบรรยากาศ
บ่ที่ว่าสิว่าปิ้ง
ฮะ
ปิ้งปลาอยู่น้องตำบักหุ่งกินอยู่นะให้ว่าจะเป็นประมาณนี้ทุกคนเขาคิดว่า
ปิ้งปลา โอ้ อ๋อแล้วแล้ว
บ่คิดว่าสิมาลงเก็บหอยพอ
แล้ว แล้วผู้ใดหาปลาล่ะบัดนี้ บ่มี
อายเพิ่นเลย
เฮานี่ ว้าย <laughs> บ่ได้วางแผนกันยังว่าได้เดี๋ยวไปว่านแหเดี๋ยวไปว่านแห อีหยัง
อ๋อเราเอาคุมาให้จะให้ไอ้เพื่อนได้ดับลงเก็บหอยทุกคน
ให้มันนั่นแหละให้แก้วตาลแหละ <laughs> ผู้นั้นมันมาแล้วผู้นั้น <laughs> ผู้ใดถือมากอะอันเก็บเองเด้อ บริญญานำได้ <laughs> เอาละฮะนี่คือน้องๆนะครับบรรยากาศนะครับกับท้องไห้ทุ่งนานะฮะเพิ่นว่าเพิ่นสิเก็บหอยเพิ่นว่าเอ้าถ้าถ้ามันมีก็สิเก็บให้เอ้าถ้ามันมีเฮาก็สิเก็บให้
มันจะมาเก็บหน้ากันเลย
อืมเก็บหน้าไปก็บ่ฮู้แหละย่างเข้ามาบ่ได้แม่นหน้าเฮาอันพี่น้องกันได้นี่จักหน้าผู้ใดดอกพากันย่างมาแซวๆอยู่พุ่นน่ะ <laughs> โอ้ยพากันยางเข้ามาหน้าทุกที่เพนอกบัดนี้เนาะ
คนนี่ไอ้ผู้ไทด๊ำแล้วสิลงงมหอยทุกคนเอ้ย นี่ไอ้กระตากเอามาให้อีก
กะแต่ละคนก็ใส่ยีนแต่งตัวเทมา
เอาคุอะไร คน <laughs> บั
เออ
บัลลาว
เออ
ต้องดีไว้ก่อนเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่แต่ละคนก็ใส่ยีนใส่หยังมาใส่เกือบคอนเวิร์ตคอนเวอร์ตเบิ่งเฮาโอ้ยพอปัดเอามาเชือดแต่นั่นน่ะเอากันมาเชือดแต่เจอแล้วนี่เป้าหมายเอ้า
แมน อ่าเน่หอยหอยหอยลงเก็บเลย
เอาเดี๋ยวจะลงไปเอาเด้อ
สุดของเรากับเหมาะกับการเก็บหอยเลยทุกคน
โอ้ยเนาะ
กล้องกล้องกันดิบเอวไว้
หอยมันสิบ่ตอดมือบ่
ว่าปานกระปู
อย่าเสียงดังมันสิตื่น
อุ้ย อ๋อ
นี่
หอยใหญ่
นี่นี่จับหอยเธอเดียวนี่
อยู่บ้านทันอย่านิ่งดูดายเขาบอกมาเก็บหอยสวย
หอยใหญ่หอยใหญ่หอยแฝดได้ไหม
หอยดิบ เอา
แน่ใดก็ได้ลงเลย
อันเนี้ยเบิ้งแนมซอยเนี่ย
เดี๋ยวหาหอยวันนี้วันนี้
ก็ได้ลงแล้วก็หาละ
นี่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 อันนึงนี่นี่นี่ นี่นี่
ใส่โอ้ตาดีแท้เนาะ โอ้ย
โอ้ยหอยลายพี่น้องไม่ได้เอามาปล่อยได้มาเห็นเองนะ อ่าได้สี่หน่วยแล้ว
ไปหามาหามา
หาหาหอยวันนี้
ไปไป นี่หอยทุกคน ไอ้แกลงมาเก็บเลย
ฮะ
นี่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 
ใส่ ใส่ นี่บ่
แม่นแม่นตัวนี้แหละ
โอ้
นี่
ก้อยหอยกินละนี้โอ้ยังเป็นเปลี่ยนอยู่นี่
โอ้ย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 
โอ้มันเป็นเปลี่ยนเลยตัวนี้
แม่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังจับต้นเข่าก็คือยังเป็นมันจะโต
เขา เออ พี่พี่สักมอน หนึ่งสองสามโอ้หลายเนาะ ฮะ
ยังไม่ได้ฮอตใช่ซะ
อย่างนี้ บ่ฮอดใส่ซ้ำ
ยังมาเต็มคู่ซ้ำหลายแล้วอ่ะ
<laughs> หลายเนาะเลยพุ่นอ่ะ
อันให้เขาให้ได้เต็มคู่ก่อนทุกคน
โอ้พุ่นอ่ะสามเลยอันนี้สามเลย แม่นได้เนาะมันได้อยู่ได้เนาะ
แม่นแม่นยังได้อยู่
งมหาเอา
ไปหาเก็บหอยอื่นทุกคน บรรยากาศอยู่ทุ่งนาเนาะเป็นประมาณนี้ทุกคน ลมดีดี นี่หอยทุกคนเอ้ย
ใส่ใส่
นี่
ใส่
นี่นี่นี่
โอ้โอเคโอเค
เดี๋ยวอายเพื่อนจัดการเองเนาะเพราะว่า อ่าการแต่งตัวของเราก็คือพร้อมลงมาเก็บหอยเรียบร้อยแล้วทุกคน
<laughs> หูจักจังสีใส่สูทผู้ไทยใส่กางเกงยีนมา <laughs> เอา อันนี้เมนูนี้เราจะเอาไปเอ็ดอย่างกิน
น่าจะทอดบอกอะจี้ทุกคน
จี้เนาะ
กับปิ้งแบบ
จิ้งแล้วก็ก้อยเนาะ
ปิ้งประมาณนี้ก้อย
ก้อยสุกก้อยสุก
นี่ถ้าพูดกัน พาเดี๋ยวเก็บเนาะใส่หมวกใส่อย่างลงเก็บละ
ไปเดี๋ยวเฮา ยางวน อันนี้เอาไว้ในหมวกอ่ะ ไปเดี๋ยวเฮายางวนไปหา
ไป
บ่
อุตตะ หอย
ไหน เฮ้ย <laughs> ถอยถอย
ลงเลยลงเลย
อ่าต้องให้ผู้เชี่ยวชาญจัดการ
ให้ผู้เชี่ยวชาญนะทุกคน
โอ้เหยียบเขาเขา ขออนุญาตเด้อจากผู้หน้าผู้ใดกระบุง
ตระ คนหอยก็คือ นี่ ก็เก็บตามแคมเลยทุกคน
ได้แล้วบ่
เก็บตามแคมครับ
ตามแคม
หอยส่วนมากจะอยู่ในแคม
แม่จะอยู่ในแคมจะไม่ได้อยู่ในกลาง <laughs> แถวนี้ก็ปลาจนเต็มเลยเป็นปลาซิวนี่นี่ ให้เบิ่งปลาซิวเลยทุกคน ก็คือโคตรหลาย ถ้าต้นข้าวมันอันนั้นเนาะมันใหญ่พอเกี่ยวกับเขาจะ หาปลาทุกคน นี่ <laughs> เห็ดพี่ต้นนั้นนี่เขาเข้าเขาหักเสร็จแล้วเนาะ ไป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  ไปไปเก็บกลับคืนทุกคนเก็บไปหาเถียงพุ่นละ การแต่งตัวของเขากับแบบ มันบอกเข้ากับหน้าเลย นี่ หูนี่ก็คือใส่อันส่งอันส่งช้างมาเนาะ อะไรอย่าง อ๋อหอยว่าว <laughs> นี่หอยวันนี้เราก็ต้องเก็บไว้เนาะเพราะว่าบ่อยากให้มันแพร่พันธุ์ ไป เก็บกลับคืนจ้า บรรยากาศอยู่ทุ่งนาก็คืออากาศดีดีนะทุกคน กลับ เก็บกลับคืน ทาดัง โอ้หอย สองโตเลย งวดนี้ก็คือสองโตเลย ไปไป เสียงรถก็นอกวุ่นวันวุ่นวันเลยทุกคนอยู่แถวทางน้องเนาะ จักเสียงเนี่ยคู่เทสอะค่ะจักเสียงรถพร้อม <laughs> ไป เก็บกลับคืนจ้า
เอาละได้ยักตัวแล้วเอาเบิ่งด้วย ได้ยักตัวดูโซ่ เอฟ ซี เบิ่งด้วย
นี่
ได้ยักตัวละ พ่ออยู่บ่ถาม เอฟ ซี ว่าพ่อบ่
พ่อบอทุกคน
ฮะ ถ้ากิน
กินคนเดียวก็ไม่อิ่มเท่าทุกคนเลย
เมียนอยู่ดอกจำข้าวเหนียวอันใหญ่ๆนะฮะ
<laughs> น่าจะดมเอาแล้วก็กลับเข่า
ดม เอาบ่บ่ใส่เครื่องหลายๆใส่มะเขือหลายๆใส่พวกผักพวกอย่างหลายๆนะ
<laughs>
ใส่ผักลาบหลายๆ เอากลับโลนี่บ่เบิ่งจังน้อยเบิ่งแว่แว่แว่ หาเบิ่งเพื่อเจอฮะ
นี่ทาง มันเป็นต้นข้าวใหญ่นะทุกคนคันกินก็บ่ถือว่าบ่เป็นหยังละ ประเภทแบบนี้ ถ้าว่าดำมาใหม่ๆแล้วต้นข้าวเอ่อหอยมันมาจับเลยเราควรเก็บเนาะ นั่นก็ถือว่า ถือว่าบ่มีแล้วนี่ ก็คือเขาเจ้าได้เก็บไว้ ก่อนหน้านั้นล่ะ
เลย
แม่น
อ๋อเขาพอสำนี้บ่
แม่น
ที่เหลือเขาก็ไปเอาป่าเนาะ แล้ว
ควงแห
แล้วผู้ใดที่เอาเอา
ไอ้ผู้ไทคํา Adventure ทุกคนเป็นคนแบบลงไปดำปลา
เอาแม่นบ่ อ่ะอีแล้วโอ้
แม่นแล้วเพราะว่าการเตะโตของเราก็คือเหมาะกับการมาหน้าที่สุดเนาะบ่มีอ่ะ
ย เอา เออเออเพื่อน้องเอาเพื่อน้องเดี๋ยว
แม่น
จัดให้เดี๋ยวจัดให้
เพื่อน้องๆ
จะมันสีได้บ่บูเด้อ แต่ถ้าว่าป่าอยู่ในสระนี่ก็ ถ้าว่ามันเอาง่ายมันก็ง่ายได้ถ้ามันเอายะมันก็ยะ ยังไดลองเบิ่งหนทางนะครับเบ็ดเบ็ดมีบ่
เบ็ดบ่เดี๋ยวเราจะไปถาม
เบ็ดมีบ่ อ่าเบิ่งเบ็ดก็ได้
อ่ะให้เราเบิ่ง
เบ็ดกับแห แหกับมอง
แห่
ซ้ำนี้ล่ะ
เอาแต่แห่ล้วนๆก็คือแห่ก็บ่มีสายสไลด์ทุกคนคือบ่มีเสือเนาะก็คือขวางปุ๊บแล้วก็ลงงมมาเลย
เอาแต่แห อ๋อ โอ้ยบ่ลงได้อยู่บ่
ก็คือเลิกแฮงเลิกแฮงทุกคน
แม่นบ่ ตายแล้วเอาไอ้มาขายแล้ว
บ่ได้เอาไผมาฆ่าทางนั้นนะทุกคน <laughs> ก็คือเปลี่ยนบรรยากาศเนาะอยู่ในเมืองหลายกะ
เปลี่ยนบรรยากาศเฮาม้วนๆกันบ่ได้มีหยังดอกกะ
เนาะ
ธรรมดานะฮะมันก็ต้องใช้ชีวิตคือชาวไร่ชาวนาคือกันเนาะ
แม่นแล้ว
อู้ ธรรมชาติดีงามหลายเบิ่งเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งให้เบิ่งธรรมชาติ อู้ต้นมะพร้าวต้นมะพร้าว ต้นมะพร้าวสูงใหญ่นี่แสดงหมู่บ้านโบราณฮะแถวนี้